อัปเดตมดดำเกือบขีดหลังไปกินผู้ชายที่ม่านรูดแล้วตำรวจลง มดดำให้สัมภาษณ์กับรายการดัง ดำเนินรายการโดยวูดดี้ วุฒิธร มิรินจินดา วูดดี้ก็มีบางช่วงบางตอนที่มดดำได้เปิดเผยเรื่องเกือบโดนตำรวจรวบ มีบางช่วงบางตอนที่มดดำเล่าประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ว่าเกือบขีดเป็นข่าวใหญ่กับประเด็นที่บอกว่ากลับไปซื้อคืออะไร มดดำตอบว่า เรื่องนี้พีคจริง แล้วฉันจะหยุดซื้อแล้วด้วย เมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมามีคนส่งมาว่า พี่มดดำครับ เด็ดมากเลยครับ ดีมากเลยครับ น้องร้อนเงินอยู่ คุณแม่ควรกินจัดสิลูกจะรออะไร แต่อยู่ดีๆ ที่บ้านดันตัดแอร์ห้องนอนแขก ตายละก็เลยไปเปิดโรงแรมแถวแถวบ้านไปปุ๊บ เออ ฉันรอเธออยู่บนรถนะ ไปเปิดห้องให้เรียบร้อย และจะต้องมีคนมาเฝ้าหน้าห้องหนึ่งคน ขับไปวนแล้วให้เลขาไปเปิดห้องในระหว่างที่ฉันวนอยู่ รถตำรวจมาปิ๊บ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 ฉันทำอะไรผิดอ่ะ เขาค้ายากันอยู่ข้างบนโรงแรม แล้วเขาก็บอกว่า เรื่องใหญ่แล้วมีดาราเข้ามาด้วย มีดาราด้วย ข่าวใหญ่แน่นอน ฉันจะกินผู้ชาย ฉันไม่ได้ค้ายา ตำรวจปิดกั้นขอตรวจรถหน่อยครับ เลยบอกเขากลับไปว่า พี่คะมากินผู้ชายไม่ได้มาค้ายาค่ะ แล้วก็ขอตรวจโน่นนี่นั่น อยากตรวจอะไรตรวจเลยค่ะ ปรากฏว่าเลขาฉันถามว่า คุณแม่คะจะกินต่อไหมคะ จะกินอะไรล่ะ ตำรวจจะจับฉันเข้าคุกอยู่แล้ว จะให้กินอะไรอีก ก็เลยหยุดซื้อก็เพิ่งผ่านมา สองถึงสาม สัปดาห์ เดี๋ยวขอตั้งสติใหม่แล้วค่อยว่ากัน แผลยังสดๆอยู่เลย สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ